เอาละครับก็สวัสดีชมด้วยสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับการ บี จี ที หรือ Ball Gaming Tv นะครับ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมท channel นะครับรับทำสกิน สี่ ดี เจ็ด รูปนะครับ ห้าสิบ ทรูนะฮะ ก็เขาเป็นเพื่อนผมนะเขายังไม่ทำสกิน สี่ ดี แต่เขาก็ทำนะฮะซึ่งถามว่าทำสวยไหมก็ทำในมือถือนะครับ ก็กด subscribe เขาหน่อยนะครับก็จำคนที่ผมโปรโมทได้ไหมครับวิซ่าจีทารกนั่นแหละครับเขาเปลี่ยนชื่อ channel แล้วนะฮะมาเป็นแบบนี้นะถามว่าเฟี้ยวไหมเฟี้ยวนะฮะเฟี้ยวมากนะครับ ค่อนข้างที่จะชอบนะฮะเขาจะสอนทำเอฟเฟกต์ด้วยนะฮะ ซึ่งการทำเอฟเฟกต์นี่โอเคนะ นะ intro ต้องดู intro นะฮะ บอกเลยว่าเฟี้ยวนะฮะ เฟี้ยวอยู่ครับเฟี้ยวอยู่นะครับอ่ะนี่โปรโมทนะฮะรับเขารับทำสกิน สี่ ดี นะฮะย้ำนะครับ สี่ ดี เจ็ดรูป ห้าสิบ ทรูนะฮะติดต่อกับเขานะฮะ คุยในคลิปนี้นะฮะคลิปสองคลิปเนี้ยนะฮะก็กด subscribe เขาเยอะๆแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ นะครับก็ channel นี้ทำสวยนะครับ นะครับรับทำสกิน สี่ ดี นะส่งสกินเข้ามานะครับ ก็ส่งสกินคุณมานะครับ ซึ่งทำสวยด้วยนะทำในคอมนะห้าสิบ ทรู เจ็ดรูปถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากนะครับผมก็ รออยู่ครับว่าเขาจะทำให้หรือเปล่าคือเพื่อนผมอีกคนหนึ่งได้แล้ว นะครับส่วนผมก็มีหน้าที่อะไรรู้ไหมฮะ ครับทำดัดเอ่อเขาเรียกนะดัดไฟล์นะดัดไฟล์ modify Roblox นะครับเพื่อนมันก็นะ intro นี่สวยกว่าผมเยอะนะครับคนที่เป็นทำในคอมนะมีโน้ตบุ๊ก ก็มา ไอติดต่อเขาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นช่องที่ดีมากๆนะครับต้องชมเลยนะครับก็เป็น รับทำสกิน สี่ ดี นะครับ เอ่ออะไรวะสกิน สี่ ดี นะครับเจ็ดรูปห้าสิบ ทรูนะครับ ย้ำเนี่ยว่าห้าสิบ ทรูเท่านั้นนะถือว่าคุ้มไหมคุ้มมากๆนะกูก็ซ้ำอีกแล้วพูดซ้ำนะครับ <coughs> มันให้ผมโปรโมทนะฮะ ก็เพื่อนที่โรงเรียนนะครับ อ่านะมันตอนแรกมาสอนเต้นนะ นี่ครับบางคนแบบเพิ่งมาใหม่ๆนะฮะยังไม่รู้จักหน้ามันใช่ไหม นี่ครับก็บางคนอาจจะสงสัยว่าโอ้โหสองคลิปทำไมคนยี่สิบห้าคนมันมีchannel เก่าแล้วอ่ะนะครับสักใครนะที่ต้องการจะ สนใจนะครับก็เขียนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งช่องเขาให้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ไปกด subscribe เขาเยอะๆนะครับเดี๋ยว ไม่แน่นะครับอาจจะสอนทำอะไรนู่นนี่นั่น ผมชอบสอนเขาสอนสอนทำเอฟเฟกต์นะเฟี้ยวดีครับอ่า นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดคอมเมนต์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปติดต่อค้าขายกับเขาได้นะ โอเค